สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พากันขึ้นเขาพี่น้องค่ะ เอ๊ะเขานี่สิไปไสนอเขาผู้พานบ่พ่อ ไปผู้พานบ่
บัวครับผม อันนี้เขาภูมโนรมครับ
เอานึกว่าไปเขาผู้พานมันคล้ายกัน
เพราะ พอเราพอดีเราแวะมาซื้อกับข้าวเราก็เลยผ่านมาไหว้พระซะหน่อยพี่น้อง
แม่นค่ะ
มาไหว้เพิ่น นำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตใหม่พี่น้อง
สูงสูงเลยพี่น้องค่ะเบิ่งไง พาเบิ่งเส้นทางบ่มีหดคน กระเจ้าอันเปิดในคนขึ้นมาเลยพี่น้องเอารถขึ้นมาเลย เพราะว่าเพิ่นปิดถ้า
เพิ่ นงอก็เปิดห้องก็เลยอยากขึ้นมาเบิ่ง
แม่นค่ะ เฮ็ดคือสิหลายเนาะแถวแคมทาง คือพอแต่เฮ็ดแต่พี่น้องเห็นป่าแบบนี้เฮ็ด
หน่อไม้กับบ่อึด
เพราะว่าแล้วหน่อไม้อยู่ไสก็มีหน่อไม้นะ เบิ่งพี่น้อง ใช้เกียร์ต่ำ โอ้ยาวเติบตัวนี้เนาะ
ยาวเถอะ
เบิ่งไปก่อนด้วยพี่น้องพาเบิ่งหนทางก่อน
ห้ามแซงกันบ่เด็ดขาดแล้ว
มีกอหน่อไม้ไล่หน่อไม้คือสิสากลากกันเนาะ สากลากกับบ่กล้าหาเด้อ หาทั่วทิศทั่วแดน เอาไม่เอา
หน่อไม้
ภูมโนโลม
หลายอีหลีเนาะข้างทางเนาะ
เบิ่งนะ
พี่น้อง
มาหน้าน้อยเอ้ยเบิ่งคักเลยเจ้า
มองทางมองทาง สุดยอด
แต่ม่วนว่าถึงสิชันกับบ่คือเขาอีหยัง
มันคือเขาก่อสร้าง
เกาะสร้างโอ้โหยังโหดเลยเด้อพี่น้องคะเกาะสร้างนี่ไปมาแล้วเจอกับตัวแล้ว แบบโหดๆเลยอ่ะเป็นตัวเอสเลยอ่ะ พามานาหน่อยมาเที่ยว <laughs> นี่ไง
ถึงแล้ว
วัดลอยพระ
พุทธบาท
พุทธบาท
ภูมโนรม
ภูมโนโลมไง
เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของ ชาวมุกดาหาร
แมนค่ะ
สุผู้สุคนนะพี่น้อง อ
เป็นทุกคน
ยู่บนนี้ถ้าใครใช้ทูมูฟจะขึ้นดีมาก
พูนเห็นบ่พี่น้องพระใหญ่ ที่มองมาจากบ้านมนที่มนถ่ายคลิปนี่ไงโหสวยมากนี่ไง
ใช่ นี่นะที่มองจากเฮียนเน่าเลี้ยวเห็นเลย
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ยกมือใส่หัวสาธุลูก
สาธุสาธุ ขอให้ลุงป้านาฮักอีหลามาหน้าเด้อ
ที่เดินจอดเฮาเจ้าจะไปจอดใช่นะ
ขึ้นไปเทิง
ไม่ขึ้นนะ
สวัสดีเป็นทางการครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง วันนี้เป็นมื้อสันวันดีที่เฮาได้มา นั่งเล่นอยวน เขาภูมโนรมเด้อพี่น้องตรงนี้ครับผมข้างหลังว่าเป็นก็เป็นวิวทิวทัศน์ ตรงนี้ที่เป็นเลี้ยวเห็นน้ำโขงหมดทุกวิวเลยเด้อพี่น้องเด้อเห็นมุกดาหารเห็นน้ำโขงยังงามมากโอ้ยเหมือนพี่น้องเลยเอาเบิ่งพระกันเลยครับผม ว่าพี่น้องพุ่นพระองค์ใหญ่เห็นบ่ พระองค์นี้นี่ อยู่ในเขตบริเวณจังหวัดมุกดาหารในแทบเลี้ยวเห็นเกือบทุกมุมพี่น้อง ระยะประมาณ10 20 โล 30 โลเลี้ยวเห็นหมดพี่น้องเลย พระองค์ใหญ่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งบูชาศรัทธาของชาวมุกดาหารเพราะว่าไผมามุกดาหารก็ต้องมาเที่ยวจุดนี้มันก็สิมีพระองค์ใหญ่แล้วก็มีงูใหญ่พญานาคให้เบิ่งให้ชมพร้อมด้วยพี่น้องไปเบิ่งแม่กับลูกวันนี้ครับ เบอร์บนสู่ได้บ่
เย็นเย็น
เห็นบ่
เย็นมากเลย วิวสวยด้วย
คักขนาดเนาะ
บรรยากาศ
มองจอดรถกับกว้างไง
ร่มรื่นให้
มันนาจ้า
สวยอ่ะ
มานาเอ้ย วัด <laughs> เองมาเด้อ
มันน่าเอ้ยเออ
มานาเอ้ย
จ้าไปสิลูก จ้า
พี่น้องว่าเป็นอ่อนซ่อนเลี้ยวไปพี่น้องเลี้ยวไปมองดูคนนะ
ประเทศลาว
กล้องเฮาบัดบ่นั่นนะพี่น้องก็แม่นกล้องโตดแบบกล้องของแท้ไอ้ริมซุ่มเขามาเห็นหมดนะแม่เนาะตอนนี้เฮามันเป็นกล้องมือถือพี่น้องขอโทษขออภัยมันก็ได้ทำนี่ครับผม อันนั้นก็หอแก้วเห็นบ่เดียวเห็นหอแก้วแล้วก็เลี้ยวเห็นสะพานไทยลาวเห็นหมด ตึกโรงแรมมีหยังก็ว่าไปเห็นหมดเลยพี่น้อง
กว้างค่ะ
กว้างครับ มองข้ามไปพุ่นก็เป็นประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเนาะเด้อพี่น้องพุ่น
โอ้ยพามานอนพามาหน่อยมานอนนี่ก็น่าเบิดมือมันนี่
ฟังทางพุ่นเนาะ สุดยอดเลย ป่าไม้เขียวขจีอุดมสมบูรณ์เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อ ให้ภาพบรรยายได้เด้อพี่น้อง พอเป็นบ่รู้ว่าจะอธิบายบรรยายแบบใดถนนหนทางก็เหลียวเห็นรถแล่นแต่กล้องเฮามันบ่เห็นซื่อๆเด้ ตามที่จริงเนี่ย แต่สายตาเฮานี่เหลียวเห็นหมดเนาะแม่เนาะ แต่ว่ากล้องมันอาจสิเห็นบ่เห็นว่าถนนรถแล่นนี่พี่น้องบ่น่ะเห็นบ่ไกลๆ
เฮ้ยบ่ไปนะเฮ้ยบ่ แม่ขั้นแล่นน้ำก้น
สุดยอด
เมื่อย
แต่ญาติเนี่ยพี่น้องเลี้ยวลงไปเป็นปานเหวเลยพี่น้องเลย ผู้สะพานไทยลาวเลี้ยวมองไกลๆมัน สุดยอดสวย เบิ่งมาหน้าพี่น้องเพิ่นยืนเบิ่งคนที่มาเที่ยวมาหน้า จะเห็นเลยแล้วนะ
มาอยู่กับแม่พี่ลูก
มาอยู่กับแม่แล้ว
ไม่เอานะไม่ไปนะ ไม่ไปนะคะลูก
คนก็เป็นมะล่อมมะแล่มนี่พี่น้องแม่เนาะ แม่ก็ถามคนมาซื้อแก้วเนี่ย เจ้าว่าเจ้านั่งได้บ่หมดมืออยู่สิ
ได้
ได้เนาะ
อยู่ได้ทั้งวันเลย อยากนอนก็นอนอยากนั่งก็นั่ง มันมีหมองนั่ง
แม่นมีหยังแซ่บๆนั่งกินเนาะ กินแล้วก็ทำความสะอาด
ได้ ในร้านกาแฟก็มี มีร้านกาแฟอีกอยู่ได้ทั้งวันหมด
ป้านเมื่อกี้แม่มันเป็นน้ำจับมาพี่น้อง
บ้าแล่นไวไวพี่น้อง รุดปุ๊บแล่นปับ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 มันจนเมื่อย โคตรปานปล่อยเอียนลงบ่อ
นี่ วันนี้พาพี่น้องมานั่งเล่นอยุด หน้าวัดภูมโนรมนะพี่น้องรอยพระพุทธบาท
ไอ้เพชร น้ำโค้งมันคือมีเกาะตรงกลาง
มันก็สิเป็นคือกันคันสิเปรียบเทียบก็คือจัง
มันก็มีหมองจอบหมองกว้างหมองนั่นเนาะ
เจ้าขึ้น มันก็เป็นหนองเป็นห้วยบ้านเฮานี่ล่ะเพียงแค่ว่ามันใหญ่
เพื่อมาเบิ่ง แบบนี้ประเทศลาวประเทศไทยค่ะบางจังหวัดมุกดาหารกับแขวงสวรรณเขต แขวงสวรรณเขตนี่ก็ง่ายได้พี่น้องค่ะ แต่เมืองสวรรค์บ่ค่อยมีตึกเนาะ
พากันขึ้นมากราบพระให้ สบายอกสบายใจพี่น้อง จะเอ๋อะไรครับ
ไม่มีอะไรกินเลย
ไม่มีอะไรกินเลยพ่อไม่ได้ซื้อมา
ไม่มีอะไรเลย
จะเอ๋อะไรพี่น้องเพิ่นก็คือที่แม่นประจำการอยู่นี่
ลงไปได้มันกัดไหน
บรรยากาศเด้เฮาบ่รู้จักเขา
ไม่ได้ มันแม่ลูกอ่อนลูก
แม่ลูกอ่อนอีกเพิ่นน่ะแต่เป็นแต่หูเด้ไอ้แม่นเฮามาเล่นดูๆเอาแนวกินให้กินดูๆนี่เรื่องเฮาเด้นี่
เป็นตาขึ้นมาอยู่
คนก็มาอยู่เรื่อยๆพี่น้องแต่ก็ คือว่าล่ะมันยุคโควิดก็บ่ได้หลาย ก็เลยเปิดให้คนขึ้นมา ถ้าแม่นธรรมดาเกิดว่าบ่คันได้มีโควิดคักระบาดเนี่ยเนาะแม่เนาะ ไว้ได้เข้าแถวกันขึ้นมาแล้วนะแม่
แม่ คนหลายค่ะ
เนี่ย
คนนิยมมากราบไหว้
คนนิยมคนนับถือเพิ่นเด้เบิ่งให้เบิ่งอีกพี่น้องเพิ่นน่ะเบิ่งมุมนี่เห็นบ่
โอ้ยมา
พระองค์ใหญ่ เป็นเรื่องของความศรัทธาความเชื่อถือนับถือทางพุ่นกับพญานาค เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องมองนี่มีพญานาคเลย เรียนเร็วเถอะ
เร็ว
<laughs>
เกือบกับใส่เกือบอยู่ในรถกับลงมา
องค์พญานาคเลยพุ่นน่ะ องค์พญานาคไง แต่มันยามน้องมาหน้าบ่ได้พาพี่น้องไปไทยพญานาค กราบไหว้เฮาก็ไหว้อยู่หน้านี่เลย
เป็นมาชมวิวทิวทัศน์
เกิดมาชมวิวทิวทัศน์
เบิ่งอาเป็ดพอมาแล่นไว
ไป เอา นี่พี่น้องไป สุดเขตแดนสยามเพิ่นพี่น้อง
จ้า จ้า
สวัสดีครับ
จ้า
<laughs> ไหว้เพิ่นเร็วๆ
ทุจ้ากราบเพิ่นลูกกราบหลวงปู่ก่อนลูก
มันกระปุก ดอกไม้ล้อมรอบไปเลยพี่น้อง
กราบพระพุทธรูปแล้ว กราบหลวงปู่แล้ว
เพื่อนนอนซ่อนพระองค์ไง มุมนี้ยังเห็นสององค์ มาแล้ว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 ไปนี่เฮาแม่ ก็กลับไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำแล้วพี่น้องวันนี้
ไปขึ้นรถไป
ไป แวะขึ้นมาไหว้เพิ่นซื้อดอกพี่น้อง
ยามมื้อแลงเขาจะมาเล่นค่ะเพิ่นเปิด
แม่เนี่ยมาเลี้ยงเขายังมาเล่นอันนี้มันแดดมันฮ้อนคักอีหลี ไป
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนได้ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
พาน้องมานามาย่างชมบรรยากาศ
ท่าน ไปเอาฮะนี่ ปล่อยไปสตาร์ทรถถ่าเด้อ เออ <laughs> โอเคพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สักนี้เด้อครับ เด้อ แม่กับลูกแล่นนำกันเนี่ย แดดฮ้อนนี่บ่าวเพชรบ่อยากให้พากเลยพี่น้องเอ้ยตับแตก มันต้องมาช่วง4-5 โมงแลง ไอ้ช่วงนี้มันแดดนี่ นาน <laughs> อันใหญ่บนเบาหยอกแดดนี่ตับแตกพี่น้องพรไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ